ขอเตือนทุกคนนะครับว่าอย่าพยายามรับฝากโอนเงินจากใคร หรือให้ใครยืมบัญชี หรือเปิดบัญชีให้ใครอย่ารับจ้างเปิดบัญชีเด็ดขาด เพราะถ้าบัญชีพวกนี้นะครับมีการไปหลอกลวงเงินจากคนอื่นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในบัญชีเราก็อาจจะมีความผิดในหลาย ๆ เรื่อง เช่นฉ้อโกงประชาชนฉ้อโกงธรรมดา ทุกอย่างโดนหมดเลย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับค้ายาเสพติดก็อาจจะโดนไปด้วย เพราะว่าสิ่งแรกที่ตำรวจจ้องคือเจ้าของบัญชีคือใคร เราอาจจะไม่รู้เรื่องแต่ ก็จะบอกว่าคดีพวกนี้ทนายกรค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าความจริงมันสู้ได้ แต่ทนายก็ที่ทำคดีอาจจะต้องมีทักษะในเรื่องการถามค้านทำร้ายตำรวจค่อนข้างจะเก่งแต่ ไม่โดนดีกว่าถูกไหมครับ เพราะเวลาโดนปุ๊บหนึ่งเงินประกันตัวแพงมากในหลายคดี โดยเฉพาะยาเสพติดยิ่งเป็นจำนวนยาเยอะๆ เพราะฉะนั้นบัญชีของเรา แนะนำเลยนะครับ อย่าให้ใครโอนเงินมา ถ้าเห็นว่าใครเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจหรือไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรือเป็นไปได้คือปฏิเสธไม่ออกเนี่ยให้เขาใส่ตู้เงินสดก็ยังดีสักกว่าโอนเงินผ่านแอปอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ บัญชีเนี่ยเป็นหัวใจหลักที่จะทำให้เราโดนคดีได้ ก็อยากจะให้ระมัดระวังกันมากขึ้น ตอนนี้ธุรกรรมอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะลำบาก แล้วยังมีพวกประมาณว่า หลอกว่าจะซื้อของจากเรา แล้วก็เอาเลขบัญชีเอาอะไรไป ปรากฏว่าไปหลอกอีกคนนึง ให้คนหนึ่งโอนเงินเข้าบัญชีเรา แล้วมันก็หลอกของจากเราไป และไอ้คนนั้นน่ะคนที่โอนเงินมาบัญชีเราเนี่ยก็ไม่ได้ของ เห็นไหมขนาดระวังขนาดนี้นะครับ เป็นการซื้อขายปกติก็ยังโดนเลย เพราะฉะนั้นโลกมันอยู่ยากครับ ยังไงก็ระวังกันมากๆนะครับ หวังว่าทุกคนคงพอที่จะได้ ระวังตัวกันบ้างนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนคดีความกันเยอะแยะเหมือนทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับ